สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำบอนสีที่เราเลี้ยงอยู่ในตู้ กับบอนสีที่เราเลี้ยงอยู่นอกตู้มาเปรียบเทียบกันให้ท่านได้รับชมด้วยนะคะ เหล่านี้คือเป็นบอนสีที่เราเลี้ยงอยู่ในตู้นะคะ อยู่ในตู้ตลอดเวลาค่ะ วันนี้เราออกมาให้ท่านได้รับชมด้วย เพราะว่าจะดู ให้ท่านได้รับชมว่า มือสมัครเล่นอย่างเรา เลี้ยงบอนสีไว้ในตู้ส่วนหนึ่งแล้วก็ เลี้ยง บอนสีไว้นอกตู้อีกส่วนหนึ่งว่าความแตกต่างกัน จะเป็นอย่างไรนะคะ หนุมานอมพระพลาต้นนี้นะคะเราเลี้ยงอยู่ในตู้ตลอดเวลาค่ะ ตั้งแต่เราได้เขามา เขาก็มี ใบที่สวยงาม ตามกาลเวลาตามอายุของเขานะคะแล้วก็จะมี ออกลูกมาด้วยนะคะใบเขาลูกลูกเขาก็ใบสวยค่ะสีสวย โตเร็วค่ะ สองฝั่งโขงเราก็ สวยค่ะโตเร็วเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในตู้นานเขา เขาโตก็จริงแต่เขายืดย้วยค่ะ ยืดย้วยนะคะกำลังเพราะว่า กำลังสวยงามก็จริงแต่ว่าก็ยืดย้วยค่ะน่าเป็นห่วงอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเราเราเอาออกมาให้ท่านได้รับชมด้วยถึงความสวยงามของเขาถ้าอยู่ในตู้ค่ะ อย่างท้าวรำไพต้นนี้นะคะ ใบใหญ่ใบหนาค่ะ แล้วก็ ป้ายฮาบฮาบก็มีเหมือนกันนะคะ สีสดสีสวยค่ะ อันนี้ก็คือใบใหม่ของเขานะคะใบล่าสุด จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีสวยค่ะทศกันต์ก็ โต กัดสีสวยค่ะในอยู่ในตู้นะคะต้นนี้อยู่ในตู้เหมือนกันเพียงแต่ออกมาให้ท่านได้รับชมด้วย เขาอยู่ในตู้แล้วเขาก็จะยืดย้วยค่ะเนี่ยต้นสูงมากแล้ว ต้นสูงมากแล้วนะคะน่าเป็นห่วงว่าถ้าอยู่ในตู้ก็ ก็จะโอนเอ็นจะล้มค่ะเราก็ค้ำบอนให้แต่ว่าเราก็ มือใหม่เนาะทำไม่ค่อยเป็นค้ำบอนก็ไม่ค่อยสวยค่ะ อันนี้ก็คือศรีปราชญ์นะคะ ศรีปราชญ์ก็สวยค่ะอยู่ในตู้นานก็เสียทรงเสียรูปนะคะเราก็เอาออกมาค้ำบอนให้นะคะแต่ว่าเราค้ำไม่สวยค่ะเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยงามนะคะ เทคนิคการค้ำบอนเราก็ทำไม่เป็นค่ะ อันนี้คือ ต้นนี้ก็คือชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรโบราณค่ะ เราแยกออกจากแม่เขาแล้วเราก็ไปเลี้ยงในตู้นะคะ แล้วก็ โตเร็วค่ะ โตเร็วเช่นเดียวกัน จะเปรียบเทียบให้ดูว่า บอนสีเหล่านี้ที่เราเลี้ยงอยู่ในตู้ โตเร็วสีสวยนะคะ ถ้าเราได้ ดูแลตลอดเวลายิ่งจะสวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าของเรานี่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ในตู้ตามลำพังค่ะ แต่ว่านานๆก็ มาดูแลทีค่ะ เขาก็ยังสวยได้ เอ่อ อยู่คงทนได้นะคะ อย่างนี้ถ้าน้ำยังไม่แห้งนานเขาก็อยู่ได้อยู่ค่ะ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า บอนสีที่เราเลี้ยงนอกตู้คือบอนสีเหล่านี้นะคะ อย่างชินบัญชรต้นใหญ่นั่นก็คือเป็นแม่ของลูก ต้นนี้นะคะ ที่เราเอาไปไปเลี้ยงอยู่ในตู้ค่ะ เราแยกออกจากต้นแม่เขาค่ะ บอนสีเหล่านี้เราเลี้ยงนอกตู้เหมือนกันค่ะนอกตู้ตลอดนะคะ อย่างเช่นพันดาวต้นนี้นะคะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะอยู่รอดได้อยู่นอกตู้นะคะ ตอนเราไม่อยู่บ้านเขาก็แห้งเหมือนกันน้ำแห้งกระบะหมดเลยค่ะ กำลังจะใบเหี่ยวเหมือนกันนะคะ แต่เราก็มาทันเหตุการณ์อยู่ คือเขาก็ไม่ตายก็จริงแต่เขาก็ ไม่ค่อยจะโตนะคะ บอนสีนอกตู้คือเหล่านี้เป็นบอนสีนอกตู้ทั้งนั้นค่ะ อย่าง อะไรนะพญาขอมค่ะ เขาก็เริ่มมีสามใบแล้วนะคะ สีนรงศรีเบญจรงค์ก็ ไม่ตายแต่ไม่โตค่ะ เหลือใบเดียวแล้วนะคะ จะเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเราเลี้ยงนอกตู้ไม่ตายก็จริงนะคะ แข็งแรงก็จริงแหละ แต่ไม่ แต่ไม่ค่อยโตค่ะ โตช้าค่ะ ก็ ให้ท่านได้รับชมด้วยคือ แต่ว่า เหล่านี้คือ วางใกล้กันนะคะ เอาออกมาจากนอกตู้มาให้ท่านได้รับชมอยู่ใกล้ๆกันด้วยค่ะ ว่าพอเราเลี้ยงในตู้ความสวยงามมันก็ จะแตกต่างกันตั้งเยอะค่ะ แตกต่างกันเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นว่าถ้าเราจะเลี้ยงบอนสีไว้เชยชมนะคะ ถ้าเรามีตู้เราก็น่าจะเลี้ยงไว้ในตู้ จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่า อย่างน้อยถ้าเราไม่ได้ดูแล เท่าที่ควรเขาก็ยังมี ชีวิตอยู่ได้แล้วก็สวยงามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ